สำบายดีพี่น้อง สำบายดี พบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สำบายดี พบกันตอนเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็เดินทางพี่น้องเอ้ย คือมาคักแท้ ตอนออกมาฝนบ่ตกพี่น้อง ออกมาแล้วฝนบ่ตก เดินทางคือเก่าพี่น้อง ไปดำนาซอยน้องน้ำ เพราะว่าเพิ่นทันแล้ว วานนี้เฮาบ่ได้ไปดำนาเฮาเอง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฝนตกริน <laughs> ตอนนี้ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย ทางก็เปื้อนเป็นเปื้อนเลยแหละ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ลื่นขนาดทางกัน จักสิพาพี่น้องไปลงอยู่ไสแหละ คือลื่นแท้ ฝนแฮงแท้นี่พี่น้อง ทางบ้านเฮาบ่มีฝนเด้ เฮาออกมาฮอดบ้านนาจานก็ฝนตก ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่ได้มันเปื้อนแฮงเฮาก็สิปิดคลิป มันบ่ไหว สิเป็นทางลงบ้านน้องน้ำพี่น้องเอ้ย ก็สิลื่นๆ เพราะว่าฝนตกรินมันลื่น แถวนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันดำก็มีพี่น้อง เจอศึกหนักแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ทางมืด ทางลื่นบาดนี้ เป็นแนวใดแล้วบาดนี้ เบิ่งบรรยากาศฝนตกรินพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดเลยเฮาก็ได้ กระเทินได้มาแล้วก็ถอยบ่ได้แหละ <coughs> อันนี้สิเป็นข้าวนาหว่านเพิ่นพี่น้อง ข้าวนาหว่านเพิ่นก็งามอยู่เด้ แล่นได้แต่ 20 พี่น้องเอ้ย 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นไวบ่ได้ ย่านหัวทิ่ม ย่านอวยกลับคืนบ้านเจ้าของ น้อง มันมืด เดี๋ยวไว้ไปพ้อกันอยู่เถียงนาน้องน้ำคือเก่าพี่น้อง ไปแล้ว บ่ไหว ย่านพาพี่น้องลุยขี้ตม ย่านพาพี่น้องลุยขี้ตม ลุยแบบนอน <laughs> บ่ไหวพี่น้อง มันลื่น เปียกพี่น้องเอ้ย มาฮอดนาน้องน้ำแล้ว ฝนตก ทางยังโหด สภาพรถเฮาพี่น้อง ยังถ่าเจ้าของนาอยู่นะ ได้ยินเสียงรถมาแล้ว ถ่าเจ้าของนาพี่น้องเอ้ย ฝนตกแจดๆ อยู่ เจ้าของมาแล้ว นั่งถ่าจนเฮิงเติบพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้คน สบายดี
มันไม่เงินนะ ลงเงินกัน ไปฮอดก่อน โอ้ย
เป็นเที่ยงแล้ว
ยัง ป้าด แต่ฝนพี่น้อง ทางเฮาโคตรลื่น เบิ่งรถเฮาโลดนะ สภาพรถเฮานะ บ่ได้เป็นตาพี่น้องยามนี้ ขี่บุพี่น้อง ดำนาไฮ่ดำนาแล้ว หรือว่ายามใกล้สิเกี่ยวข้าวไปให้เพิ่นอัดฉีดให้ ฝนกะตก สิขนกล้าเมือแล้วนะ ดำนาซ่อยน้องน้ำพี่น้อง ให้แล้วซะ โอ้ แทบอยากพาพี่น้องมื่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลำบากแฮงหนทาง มาแถวนี้ฝนก็ตกส่ำนี้พี่น้อง แต่ว่าแถวเขตเฮาผ่านมาน่ะฝนแฮง น้ำไหลถีบเลย นาก็บ่ทันได้ดำดอก จะจักโมงแหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีอีกครั้ง มาเด้อจ้า กินข้าว มีแกงเห็ดนำเด้อพี่น้อง แกงเห็ดปวก เห็ดเผาะ รวมกัน นี่ดอกน้อยๆ ตักให้พี่น้องเบิ่งเส โอ้ย ยัง นี่พี่น้อง แจ่วบ่มีบ่แม่
สำบายดีพี่น้อง ลุยฝนมา ฝนแฮงดีเนาะ ทางพุ้นดอก ทางบ้านนาอุดมไซ
กินข้าวพี่น้อง ทอดไข่กับแกงเห็ด เสียงฝนตกค่ะ
มื้อนี้ดำนาบ่ได้แข่งแดด บ่ได้แข่งฝน
นี่เห็ดปวก น้อยเดียวนี่พี่น้องเอ้ย บ่พอหลาย แบบไหนแม่ก้อยแล้วนี่ แล้วก็ก้อยแจ่วใหม่ มาจ้าพี่น้อง กินข้าว กินข้าว กินข้าวเช้า ดำนาไฮ่เลยมัน ดำจังไฮ่ นี่สิดำนาหาไฮ่
หกไฮ่สิดำ
ดำได้บ่ คันบ่อยาก ไข่ไก่บ้าน
มันคือบ่เป็นแผ่นเฮ็ดปวกฮะ คือออกน้อยแล้ว
ถึงมาจะดำหน้ากันเนาะลงมาไปหาเนาะ
อืม
ก็ว่าสุกอยู่ ตอนแรกว่าจะให้เขางงมาซอยเหรอกล้าบ่ได้ มาอื่นจะให้เขามาเหรอ
เป็นเล่นสรุปมันได้จังมัดหามัดไปหาเลี้ยงงัว สองคนดึงก็ยังบ่แล้วได้อค่ะยังแก่เดียว
ลุกมาหอดเสร็จแล้วจ้ะ หอดเกาะมันเหลือแขนหนึ่ง
ดอนเดียวก็แก่เดียว
ลงมือลงสามารถ
เละเลย นี่ค่ะ
ยังเฮ็ดเขาแบบ ถ้ามันดำได้หาให้มืออื่นกันแล้ว
ก็ได้แล้วก็มีกะอันนี้
มีแล้ว การเจ้าอามา
โอ้ยทำหน้าก็สิเมื่อย
ลูกหลานมากว่าบ่
ลกกาก็ได้ดำนาก็ได้
ดำนามันก็ไปแน่ลูกค้าตีบ่ฮ้อน ดำบ่ได้ก็กล้า ผู้แห้งๆก็ดึงให้เมื่อวานนี่ก็ได้หามัดเขาหน้า มีแต่ผู้บ่แห้งลำกันเถอะ ยามนั้นน่ะนะทั่วตลาดน่ะแล่นวิ่งๆไม่ได้หาซื้อ ทั่วก็เป่งเขาเลย
เขาลงทางอุดมไซพู้นเห็นสามคันแล้วนำหลังกันเบิด
โอ้
ไปทางคุณ
คันหนึ่งก็เห็นกลับออก
ของกินบ่ได้กินอิหยังก็ได้ขายดียามนี้
กลับออกเมือ ไปดีแล้วตั้งแต่ทางไร่ทางนากันเบิด
อิ่มละ แล้วมันอิ่มนะ เอ้ย หิวข้าวแล้ว ยังไม่แล้วเที่ยง
แล้วบ่ายแล้ว
นะ
ฝนตกรินพี่น้องเอ้ย
หากะขึ้นแต่ดำนาพี่น้อง หากะขึ้นแต่ดำนาตอนเที่ยง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ ได้ 4 ไฮ่ อยู่ 4 ไฮ่กะไฮ่เทิง แล้วกะเลียนลงไปนี่แหละ ยังอีก 3 ไฮ่เพิ่นก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดจิหล่อหลายอีหลีแถวนี้พี่น้อง นาเพิ่นเป็นนาดินทราย มันแข็งพี่น้อง แข็งแฮงอีหลี จนแบบเจ็บหัวโป้มือเลยแหละ บรรยากาศก็ครึ้มๆ แดดๆ พี่น้อง สลับกันไป